สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้เลยนะคะ กรมราชองครักษ์ประชุมร่วมจังหวัดจันทบุรี เตรียมความพร้อมรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่จะเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ค่ะ วันนี้ที่ห้องกระพงทองศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีพลอากาศโทอิทธิศักดิ์ศรีสัง รองผู้อำนวยการสำนักงานราชองครักษ์ ประจำกรมราชองครักษ์พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีนายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้การต้อนรับ และสรุปความพร้อมในการเตรียมการรับเสด็จ ให้สมพระเกียรติ ทั้งนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กำหนดเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดจันทบุรี ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง และวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมโดยวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเวลา สิบสี่ นาฬิกา จะเสด็จทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรนิทรรศการความคืบหน้าของโครงการ ณ อาคารกปร หลังจากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินทรงปลูกต้นเสม็ดแดง และเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินงานของหน่วยสาธิตพันธุ์สัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบน การเลี้ยงปลาในกระชัง โครงการธนาคารปู โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลน พร้อมทั้งจะทรงปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกลับคืนสู่ธรรมชาติ ในส่วนของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประชาชนสามารถรอเฝ้ารับเสด็จได้ บริเวณริมถนนจากอาคารที่ทำการศูนย์ ไปยังหน่วยสาธิตพันธุ์สัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบน ตามที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ ส่วนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเวลา แปด นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านน้ำแดง ตำบลบางชัน อำเภอขลุง ส่งเยี่ยมและติดตามความคืบหน้า โครงการพระราชดำริ แปด โครงการประกอบด้วย โครงการการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยแม่และเด็ก โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ โครงการฝึกอาชีพ โครงการส่งเสริมสหกรณ์ และโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โอกาสนี้ทรงพระราชทาน หน่วยแพทย์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ออกให้บริการตรวจรักษาโรคฟรี แก่ประชาชน ที่โรงเรียนตชดบ้านน้ำแดง ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาค่ะ